น้ำปลาร้าต้มใหม่นัวนัวค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสู้ผู้สุขคนโพกันอีกแล้วค่ะ กับอีสานพาแซ่บมื้อนี้พามากินตำหมึก และหอยแครง ทุกคนค่ะ น้ำปลาร้าแบบนัวๆค่ะ นัวค่ะค่ะพี่น้อง ผักเลือตู้เย็น มาค่ะทุกคน บางตัวก็มีไข่ค่ะ บ่มีขนมจีนจ้ะมัน อืม มาค่ะ อืม สั่งขนมจีนแห้งอยู่ค่ะพี่น้องแต่บ้านมาบ้านได้มาฮอดเทื่อค่ะ ขนมจีนแห้งก็ได้ เมื่อนี้หอยแครงตัวบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อย หอยแครงตัวบ่ใหญ่ น้ำปลาร้าต้มใหม่นัวนัวค่ะทุกคนค่ะ มะนาว อืม จีดจัด อืมนัวคักค่ะพี่น้อง ว่าสิไปซื้อกุ้งมาตำเห็นหอยแครง ก็เลยเอาหอยแครงค่ะพี่น้องค่ะ อีสานพาแซ่บก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะที่เข้ามาแวะชมเข้ามาทักทายกันและกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิพยายามลงคลิปหลายๆค่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งกันค่ะ ผู้ใดมักกดไลค์กดแชร์ผู้ใดอยากให้กินหยังก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาสิเฮ็ดให้กิน อันที่กินได้ก็กินเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้กินเผ็ดส่ำใดก็ทักมาพี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาเลยค่ะอยากให้ อีสานพาแซ่บกินหยังก็ทักเข้ามาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ อืม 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 ปิดจัด ตำทะเลต้องเครื่องแน่นๆแบบนี้พี่น้องมันค่อยแซ่บ พริกก็เป็นกำบักเขือเทศก็สองหน่วยบักใหญ่พี่น้อง สดน้ำปลาร้านัวๆ